สุขอยู่ในเมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝน สุขอยู่ในเมืองคนกินแล้วกลับไปนอนเท่านั้นแล้ว
กินแล้วก็ไปนอนเว้าคือคนขี้คร้านเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แมนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC แฟนคลับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำโอ้ยหมดจังไหนมาหลายแท้
เอา
มื้อนี้มาพบมาพอกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมกับพยาผาคนโกสุริโยบันทา มีตั้งตะโกไปด่าเงินสิใส่หลายหลาย
กับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิมมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องอิหยังสู่พี่สู่น้องฟังฮู้บ่พ่อใหญ่ข้อยสิมาเว้าเรื่องอิหยังสู่พี่น้องฟังเว้าเรื่องถ้วยพ่อใหญ่
ว่าเรื่องอย่าง นานกูว่าแล้วเป็นประเด็นเป็นกระแสอีกแล้ว
เอาแนวใด
คันว่าเลี้ยงถ้วยนี่กูเปิดคัก
เอาจังใดจังว่าเปิด
ฮะ
จังใดจังว่าเปิด
โอ้ยถ้วยเพิ่นเขียนไว้ชัดเจนว่าวัดว่าวัด พากันไปเถียงเอาถ้วยวัดว่าว่าตุนว่า
เอา
จานว่าจืนก็ว่าไป
อ๋อบัดยามไปงานบุญแม่นบ่
เออ
ไปยืมถ้วยวัด
เออ
วัดเพิ่นเขียนไว้ว่อย่อมาจากวัดจังซี่บ่
เออ
บัดยามยืมไปแล้วบัดยามสิเอามามาส่งถ้วยมาส่ง
เออถ้วยขาด
เพิ่นว่า ถ้วยขาด
เขาไปเห็นอยู่น้ำเฮียนน้ำซ่านครับว่านี่เด้ถ้วยวัดตัวนี้โอ้ยบ่แม่นเด้บ่แม่นว่าวัดเด้
เออ บ่ แหวน
เออว่าตุนพุ่นนะ
บ่ตุน
โอ้ย
เอาแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิบ่ได้มาเว้าเรื่องถ้วยวัดพ่อใหญ่แต่ว่าสิมาเว้าเรื่องถ้วยเทพพ่อใหญ่
ห่วย ฮะ
ถ้วยเทพทั้งนั้นพี่น้อง FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจำได้บ่ระยะเวลา1ปีเนาะพี่น้องเนาะ1ปีเศษๆที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้มาขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เฮ็ดถ้วยแตกจักใบแล้วติ
ภายใต้การบริหารงานของบอสโจผู้บริหารสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องฮู้บ่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ถ้วยรางวัลไปกี่ถ้วยแล้ว
โอ้โห
ถ้าผู้ใดจำบ่ได้มื้อนี้เฮาสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟัง
จำบ่ได้คักปานใดข่อยก็จำบ่ได้คักปานใดคือกัน
แม่นบ่
เออ
อ้าวเริ่มจากถ้วยแรกพ่อใหญ่
เว้าให้ฟังนะ เออ
ในระยะเวลา1ปีเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลพี่ชัดชัยบอกเพิ่นว่า
เออ
พี่ชัดชัยเพิ่นได้ออกมาโพสต์ไว้ในระยะเวลา1ปีอีหลาน้อยได้รางวัลอีหยังแน่ไปดูกันเทพๆทั้งนั้นเพิ่นว่า
โอ้โห
เริ่มจากนี่เลยพี่น้อง
ถ้วยไหน
ขวัญใจสายหนาห่านลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก2023เป็นคลื่นวิทยุที่ใหญ่ที่สุดของประเทศว่า
อันนี้คือปีที่แล้ว
ของปีที่แล้วแม่นบ่
เน็ตเวิร์กคือกัน
เป็นขวัญใจสายหนาห่านที่อุ๋งอิงได้ถ้วยรางวัลของปีที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ รางวัลต่อมา Diary Mirror Award ถ้าอ่านผิดขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ2023คือกัน
เอาไม่กันนะขออีกรอบนึง
ถ้าอ่านไม่ข่อยสิอ่านคือเก่าบ่ล่ะพ่อใหญ่
เอออ่านโหลดนะ
บ่
มันก็ต้องคับเก่าละ
แม่นบ่ Diary Mirror Award พี่น้อง2023สาขาลูกกตัญญูดีเด่นรางวัลระดับประเทศคือกันเด้พ่อใหญ่อันนี้
โอ้โห
อ้าวตามมาด้วยนี่เลยพ่อใหญ่
สุดยอดสุดยอด เออ
เพชรศรีพฤทเทสวนบอกเพิ่นอ่านแม่นบ่เพชรศรีพฤทเทสวนสาขาศิลปะการแสดงปี
เออเออเออ
2023 รางวัลใหญ่ของจังหวัดศรีสะเกษ
อืม
แล้วก็ตามมาด้วยนักร้องลูกทุ่งหมอลำขวัญใจมหาชนคมชัดลึกอวอร์ดรางวัลใหญ่ระดับประเทศพ่อใหญ่
โอ้โหนี่
อันนี้ หลายๆคนจำได้เป็นอย่างดี
FC แฟนคลับร่วมกันโหวตว่าซั่น
แม่นค่ะ
อืม
แล้วก็นักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งยอดเยี่ยมตอนนั้นเพิ่นได้2รางวัลแม่นบ่พ่อใหญ่
อืม
แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งนักร้องลูกทุ่งดาวรุ่งยอดเยี่ยมคมชัดลึกอวอร์ดคือกัน
แม่น อืม
รางวัลระดับประเทศคือกันพี่น้องอันนี้
เรียกได้ว่า
แล้วค่ะ
ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเลย เออ
คมชัดลึกอวอร์ดได้2 ถ้วยนำกัน
แม่นได้สองรางวัลเลยเด้
ได้2รางวัล
อืม
แล้วล่าสุดเมื่อบ่กี่มื้อที่ผ่านมาพี่น้องจากนี่ล่ะพลังฮักของ FC แฟนคลับนี่ล่ะเฮ็ดให้น้องได้รับรางวัลนี้มาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยพ่อใหญ่
อืม
ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2024 คลื่นวิทยุที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเพิ่นว่าป๊าดถึงโถ
อืม อ่อนซ้อน
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กได้2ปีซ้อนแม่นบ่
อืม
ปีที่แล้วขวัญใจสายหนาฮ้านปีนี้ขวัญใจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก 2024 พี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงกวาดไปทั้ง2ปีเลย
สุดยอด อืม
สำหรับ ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเนาะพี่น้องเนาะแล้วเราก็ต้องมารอจับตาว่าสำหรับปีนี้ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเพิ่นสิได้มีการมอบรางวัลให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
อืม
แบบใดออกมาแบบใดเพราะว่าเห็นคอมเมนต์กันเข้ามาปีที่แล้วเพิ่นเอาไปให้ด้านหลังเวทีแม่นบ่
อืม อืม
แต่ว่าปีนี้คือเห็นคอมเมนต์อยากให้คือจังว่า ให้จังใดล่ะให้ดูดีแน่จักหน่อยจังซี้แหม
แบบจัดงานแน่
แบบจัดงานหรือว่าขึ้นไปมอบบนเวทีให้
อ่า เดินพรมแดงหรือเปล่า
FC แฟนคลับเพิ่นได้เบิ่งนำจังซี้เนาะอาจสิบ่ถึงเดินพรมแดงดอกพ่อใหญ่
อืม บ่
นั่นล่ะก็ถือว่าสุดยอดอีหลีพี่น้องสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงภายในระยะเวลา1ปีน้องกวาดรางวัลไปไม่รู้กี่ถ้วยแล้ว
อืม
มีแต่ถ้วยเทพๆทั้งนั้นแม่นบ่
อืม
แล้วเชื่อว่าถ้วยรางวัลของน้องไม่หยุดแค่นี้พี่น้องนี่ล่ะจากพลังฮักของ FC แฟนคลับเนาะที่มีการมอบให้ลูกให้เต้าไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรก็ตามที่มีชื่อคำว่าอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะพ่อใหญ่
อืม
เข้าไปร่วมในกิจกรรม FC แฟนคลับก็แห่เข้าไปให้กำลังใจนั่นล่ะจนนำมาซึ่งถ้วยรางวัลต่างๆ
แม่น ต้องบ้านหลังใหม่นี่ต้องเฮ็ดห้องไว้
แน่นอนอยู่แล้วพ่อใหญ่ผาน
เฮ็ดห้องไว้ถ้าใส่ถ้วย
แม่นค่ะ
นี่ล่ะอ่ะก็มีรูปมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันพร้อมเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
แค่นั้นยังบ่พอ
เอายังมีอีกบ่พ่อใหญ่
แม่น
แนวใดอีกล่ะ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาส่องเบิ่ง
ส่องแนวใด
โพสต์ เพิ่นได้มาโพสต์ไว้
ค่ะ
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้องได้ออกมาโพสต์ไว้ เออส่งงานวันนี้ค่ะ
โอ้ส่งงานอีกแล้ว
แม่นส่งงานเมื่อคืนนี้อยู่บ้านสร้าง
ค่ะ อ๋ออยู่บ้านสร้างสุรินทร์
แม่นขอบพระคุณที่เอ็นดูหลาฮักแพงหลาตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้
มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้
เออพ่อพ่อแม่แม่ก็ฮักแพงหลา อยู่ตลอดมื้อนี้ ค่อยขอโทษพี่น้องเด้อเว้าอันอีสานบ่ใครแข็งแรง มื้อนี้ อาลามีความสุขอีหลีจ้าขอบพระคุณผู้อยู่เบื้องหลัง
เอา เบื้องหลัง
ความสำเร็จของลาขอบพระคุณโอกาสดีๆจาก ผู้ใหญ่ใจดีทุกคน
ผู้ใหญ่ใจดี
ที่สนับสนุนลาขอบพระคุณพ่อโจ แม่นุช ย่าสุภาพ ลุงอำนาจ และก็วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคน
อุตส่าห์ฟังเอาเด้อพี่น้อง
ที่มอบโอกาสให้ลาขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่ฮักแพงลาเด้อจ้า บ่ว่าสิเป็นพ่อฮักสุรินทร์
ค่ะ
แม่น้องสวีเดนพ่อเอกกทม แม่นั่นโคราช
ค่ะ
แม่อ๋อยปาจีนพ่อฮักสปปลาวแม่สมจิตพ่อวิรัตพ่อท็อปพ่อสร้าง พ่อดาบวรวุฒิ
อ่านชื่อเพิ่นไปทัวร์เข้าไป
แล้วก็แม่สรัญญาแม่สาลินีแม่สมใจแม่สมนึกมาไล่ด้านหน้าเวทีขอบพระคุณรางวัลนำใจด้านหน้าเวทีที่มอบให้ลาแล้วก็สิ่งของอีกมากมายที่มอบให้ลาเด้อจ้าอีหลาฮักพ่อพ่อแม่แม่เด้อจ้าเบิดใจ
สุดยอดอีหลีเชื่อว่า FC แฟนคลับหลายๆคนก็ฮักน้องคือกันเนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่นถ้าเขาเป็นตัวแทนพ่อพ่อแม่แม่ได้ข้อยก็สิว่าคือกัน
ว่าจั่งใด
พ่อพ่อแม่แม่ก็ฮักอีหลาคือกันลูก้จังซี่นะแม่น
โอ คือกันลูกแม่นบ่ นี่ล่ะเป็นหยังคือจั่งขนาดผู้บริหารบอสโจยมนินทร์นามวงศาเนาะพ่อใหญ่เนาะเพิ่นยังได้มีการหลุดปากออกมาแล้ว
ว่า
อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงถือว่าเป็นศิลปินที่บ่มีผู้ใดคืออีหลี บ่มีผู้ใดคือแนวใดตั้งแต่มื้อแรกจนวันมาฮอดมื้อนี้ถือว่าเป็นศิลปินที่ได้รับมาลัยจาก
อืม อืม
FC แฟนคลับทุกมื้ออีหลี
อืม
มาลัยบ่ฮู้ว่ามาจากทิศใดทางใดแน่หลั่งไหลกันเข้ามาแม่นบ่
ละลายพร้อม
หลายๆพร้อมแต่ละคืนคือ ถือว่าเป็นเรื่องปกติมาลัยหมื่นนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติสำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แม่น
สุดยอดอีหลี
อืม
นี่ล่ะสิว่าเป็นย้อนบุญบารมีมันก็ แม่นอยู่เด้พ่อใหญ่แม่นบ่
บ่ผิดบ่ผิด
หลายๆคนบอกว่าจั่งซั้นจั่งซี้แหมเด็กน้อยธรรมดาแต่ว่าสำหรับเราก็เชื่อว่าถ้าบ่มีบุญบารมีมาเสริมมาสร้างมาตกมาแต่งนำแม่นบ่พ่อใหญ่
อืม
มันก็สิยากอยู่
ศาสนาพุทธน้อย
จั่งใด
มีเหตุย่อมมีผล
มีเหตุย่อมมีผล
แม่น ถ้าไม่มีผล
มีต้นย่อมมีปลาย
บางเที่ยก็ปลายขาด
แม่นบ่
<laughs> นั่นล่ะเอา
อ่ะจั่งซั้นล่ะพี่น้องอันนี้ก็ถือว่า
คิดดีทำดีได้ดี
ค่ะ
สิ่งดีๆก็จะตามมาพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่อยากนำเสนอ FC แฟนคลับเนาะเป็นเรื่องราวดีๆสำหรับถ้วยรางวัลน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง
แม่น
1ปีเศษๆเท่านั้น
แม่น
ค่ะ
อ่ะพี่น้องถ้าเห็นตาด้านบนของจอเด้อพี่น้องเด้อ
จั่งใด
ในคลิปเนาะถ้าเห็นดำๆบ่เป็นจอแตกจอเสียเด้อพี่น้องบ่เป็นสีตาย
ผู้รับเหมา
มาแล้วผู้รับเหมา
ผู้รับเหมามาแล้ว
เหมาเบิดคืนเลยเมื่อคืน
บ่แม่น ผู้รับเหมาศรีสะเกษสร้างบ้านเด้อพี่น้องแต่ว่ารับเหมานี่ล่ะพ่อใหญ่ผานมื้อเช้านี่กำลังว่าสิหว่านข้าว
เออ
ก็เลยได้หยอไว้ก่อน
อืม
อ่ะจั่งซั้นล่ะพี่น้องเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนฮักกันแพงกันคือเก่าเนาะพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ